รู้สึกได้ค่ะว่าผิวกระชับเด้งนุ่มเติมน้ำในข้อเข่าด้วย เจ ทู Collagen ดีจริงไหมดีอย่างไรนะคะ ก็จะลองกินให้ดูพอเราวัยสี่สิบใช่ปะดูจะเป็นแบบเนี่ยรอยเส้นๆรอยจุดด่างดำที่แบบเฮ้ยเมื่อก่อนมันจะแบบผัดเซลล์ผิวดีใช่ไหมแต่เดี๋ยวนี้มันคือจุดด่างดำความไม่สม่ำเสมอของสีผิวบนใบหน้าโอ้โห นี่ เจ ทู Collagen ค่ะนี่เลยมีคอลลาเจนเปปไทด์จากปลาบำรุงผิวให้กระชับเต่งตึงลดริ้วรอยอ่ะอันนี้น่าจะตอบโจทย์นะที่จูนเป็นอยู่แคลเซียม L-threonate คอลลาเจนชนิดที่สองช่วยเติมน้ำในข้อเข่าคือเราก็ใช้ร่างกายพอสมควรนะคือชอบออกกำลังกายฝึกโยคะบางครั้งอ่ะคือเราใช้มันมากเกินไปก็จะแบบมีเสียงดังก๊อบก๊อบแก๊บแก๊บลดกระดูกพรุนเป็นอีกหนึ่งโจทย์นะสำหรับคนรักสุขภาพนะคะเดี๋ยว ยี่สิบแปด วันนะคะทานแล้วผลเป็นอย่างไรจูนจะมาอัปเดตให้ดูนะ ในหนึ่งสัปดาห์ที่ผ่านมาต้องบอกแบบนี้ว่าไอ้ตาโบโบลึกๆริ้วลึกๆอะไรอย่างเงี้ยคือมันก็ไม่ได้หายหรือว่าง่ายได้ได้เร็วอะไรขนาดนั้นแต่สำหรับจูนที่เกิดความเปลี่ยนแปลงนะคะสำหรับหนึ่งสัปดาห์ก็คือรู้สึกถึงความแบบ มันนุ่มๆขึ้น ผิวหน้านะผิวหน้าก็นุ่มๆขึ้นผิวตัวมันก็แบบนุ่มๆขึ้นด้วยอ่ะ คือน้ำส้มเนี่ยเขาก็มีน้ำตาลจากผลไม้อยู่แล้วแล้วเราก็เลือกที่จะทานคอลลาเจนที่แบบเพียวๆไงคือแบบไม่มีสีไม่มีแป้งไม่มีน้ำตาลแบบนี้มันทำให้เรารู้สึกว่าเฮ้ยเวลาที่เราได้รับการเข้าไปดูแลในร่างกายอะคือมันก็จะเป็นน้ำตาลจากทางผลไม้ ก็เข้าวันที่ยี่สิบวันนี้นี่แหละความเปลี่ยนแปลงเนี่ยจริงๆจูนสังเกตได้แล้วนะตั้งแต่ช่วงประมาณวันที่เก้าวันที่สิบคนข้างๆทักว่าเฮ้ยทำไมนอนดึกแล้วหน้ายังแบบว่าไม่โทรมอะไรเงี้ยจูนบอกเฮ้ยมันน่าจะใช่แล้วแหละ เจ ทู Collagen ค่ะทำให้ริ้วรอยที่มันจะเป็นแบบว่าใต้ตาแล้วก็ริ้วรอยที่เป็นเส้นๆเนี่ยความหมองคล้ำมันหายไปเลยนะและทำให้รู้สึกถึงความแบบเด้งๆขึ้นเด้งๆเนี่ยเด้งๆอีกอย่างหนึ่งเลยค่ะที่รู้สึก Amazing มากๆเลยคือเวลาที่จูนฝึกโยคะเนี่ยก็เมื่อก่อนเนี้ยมันอาจจะมีแบบเสียงดังแบบก๊อบก๊อบแก๊บแก๊บบ้างแต่ว่าหลังจากที่ทาน เจ ทู Collagen ไป ยี่สิบ วัน ความเปลี่ยนแปลงความรู้สึกก็คือในเรื่องของเสียงออดๆแอดแอดมันก็เลยไม่มีอีกต่อไป สัปดาห์ที่สี่ค่ะสำหรับการทาน เจ ทู Collagen ผลลัพธ์ที่ได้ ยี่สิบแปด วันนะรู้สึกได้ค่ะว่าผิวกระชับเด้งนะคะนุ่มนวลค่ะและที่สำคัญเป็นการเติมน้ำในข้อเข่าด้วยอันนี้แหละที่ทำให้จูนรู้สึกว่านอกจากสวยข้างนอกแล้วยังแข็งแรงไปถึงข้างในทานหมดแล้วทำอย่างไรดีหาข้อมูลมาให้แล้วเหมือนกันนะคะสำหรับ เจ ทู Collagen คือสั่งซื้อได้นะคะทาง ดับเบิลยู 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 ดอท เวลเนสมาร์คช้อป ดอท คอม หรือค่ะจะไป add ไลน์กันก็ได้นะคือง่ายมากไปที่เพิ่มเพื่อน ไปนะคะพิมพ์คำว่าค่ะ at ก่อนคือมีตัว at ข้างหน้าแล้วก็จากนั้นค่ะพิมพ์ตัว J เลขสองค่ะ C O L L A G E N นะคะ at sign ก่อนนะ อย่าลืมมี at ข้างหน้า เจ ทู Collagen แค่นี้เองค่ะ จูนเชื่อว่าแอดมินเนี่ยเขาน่าจะมีโปรโมชั่นดีๆ จูนค่ะ ลองแล้วใช้แล้ว และยังจะใช้ต่อไปนะคะ เจ ทู Collagen ค่ะ